พากันเฮ็ดหน้าที่ไผมันให้มันหลอดเนาะ
สำบายดีพี่น้องสำบายดีทุกคนเด้อพี่น้อง
เออ
มาเฮ็ดบุญนำกันมื้อนี้
เอาพากันจัดกันแจงเขาแก่เฮาเด้อทำเฮาแล้วก็พากันขึ้นมาเทิงศาลาผู้เด้อเนาะ
บรรยากาศในงาน <laughs> เอ๊ะน้องมิว
เออ
มาเฮ็ดบุญนำกันพี่น้องมื้อนี้
เออทั้ง เขาแก่บ้านใต้ชายเหนือ
เฮ็ดบุญลงทาน
เออที่มา
คนกันหลาย
ทำบุญนำกันมื้อนี้ก็ให้พากันขึ้นมาเลยเด้อเนาะขึ้นมาเทิงเด้อ
ดีพี่น้องทุกๆคนเด้อมื้อนี้มาเฮ็ดบุญ
แล้วก็วงทานข้าวปุ้น แล้วก็มาคุ้งโอ้หลาย
เฮ็ดบุญลงทานเนาะ
หลายอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ อาแจกจ่ายเพิ่นบ่เด้อเนาะแจกจ่ายเพิ่นไปนำเนาะ อ่ะ
มาทำบุญ
และบรรดาพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะที่มาร่วมจากบ้านใกล้บ้านไกลเนาะ
แม่เอาแม่ทานเลยแม่
พักเช้าที่ว่า บ่อนใดที่ว่าบ่เหมาะสมเนาะอาจจะโต๊ะจะตั้งเอาไปนั่งทั้งงานพุ่นละทั้งหัวม่วงพุ่นก็ได้เด้อพี่น้องใจสลาไปเลยเนาะ
แม่ไปทานเนาะพี่น้อง
นั่งท่า
ถ่ายคลิป
อืมนั่งท่าเพิ่นซะก่อนเนาะ
บ่
เนาะ
<laughs>
หากรรมการเฮาเบิ่งกันเด้อเนาะเป็นเครื่องวัตถุทานต่างๆเนาะก็ขนไปนำ
บ่กล้า กล้าลงลาย
ขนไปทางเฮือนครัวพุ่นเลยเนาะซอยกัน อ่ามันหลายได้พี่น้องเนาะ หลายบ้านหลาย อ่าบ่อนเนาะที่ว่ามาประกอบส่วนในมื้อนี้เนาะ
ให้ทำแม่ทานพี่น้อง
อ่า เป็นวันสังฆทาน
กับบรรยากาศอยู่วัด
ของกลุ่มซี เนาะรวมแล้วเนาะกลุ่มน้องบัวทาเนาะ
มาเห็ดลงทานเนาะพี่น้อง
ไปทั้งผู้รู้มอบไปทั้งกรรมการผู้ผู้รู้ผู้ผู้เจ้าเออผู้เจ้าจดเจ้าแต้มพุ่นละ บ้านใดบ้านใดก็มันสิฮู้เนาะ อาช่องอะนะ
แล้วก็มา
อืม เออเอา อืม เออ อืม มาจากวัดใดแน่บ้านใดแน่เนาะอันนี้จุดเอารายละเอียดข้างแน่เนาะ
บรรยากาศ
เออมันจังบ่สับสนกันคุณว่าเนาะสำหรับว่าผู้บริจาคเนาะไปผู้ไปไปทั้งส่วนสุดโต๊ะพุ่นแหละเนาะ
พาไปเบิ่งบอลลงทานพี่น้อง บรรยากาศอยู่วัด
เออ ไปโลดพี่น้องเนาะเอาไปหาโลดเนาะ อืม อาปัญญาเต่าแก่ในห้องเนาะไปในบ้านเนาะพอเรานี่เนาะอ่าได้ยินแล้วบ่เนาะ
มาเบิ่งลงทาน
อ่าลงมาเด้อพี่น้องเด้อ
คนหลายหลายหลายพี่น้อง
ติดตามเพิ่นเด้อแต่ไปบ่ได้ อยากไปจะจดใจ ไปถึงหมองถึงบอน ไปสาวหรือผู้ขา ไปคุณก็มี
มาเทนยายพอง
จะไปจดใจได้เลยเนาะ
คนหลายหลายพี่น้อง
หลายบ้านหลายเมืองเลยเนาะ
<laughs> เราเห็นเขาเลยเด้อ ถ้ากระไทยคิว เจ้าขี่รถยังมา เออ ให้โลก่อน ผ้าขาวนี่เดี๋ยวถวายผ้าขาวพี่น้อง แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเลย
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง มางานบุญเขาได้
น้ำเมียง
น้ำในน้ำไก่
ไก่ แล้วก็
ทำทำไก่เรื่อยๆบอก
เมียงกลางเว้นเขาเจ้าบ่ให้ดิ อุ้ยลืมเห็นผู้นี้แล้วมากับไผ มานะมึงน่ะ
บ่
มึงขี่รถใหญ่มา
เออมานะป่า
แม่จะได้บ่ได้มาบ่
ปีหน้าเนี่ยมันกว่าง
<laughs> จิ้ว คนหลายๆพี่น้อง ถวายพระเขา ก็เห็นบ้านน้องแดงกับมาบ่ มาเห็ดโรงทานพี่น้อง เห็ดโรงทาน ถวายพระเขา พระสงฆ์ แผนกหนึ่งเข่า เขากำก่อน คนกันหลายหลาย พุ่นวัดอยู่พุ่นพี่น้อง นี่คือศาลาวัด อยู่บ้านนาคูเนาะ
สามเทื่อที่เทื่อ
<laughs> หากลับมา แผนกแจกน้ำพี่น้อง
หมดแล้วกาแฟ
สาวแจก <laughs> สาวนาคู
แล้วทางกระดาษลาย
น้ำเขียวกับน้ำส้มเด้อสองแก้ว
อันนี้ก็เป็นกระเป๋านั้น
ให้เราก่อนก็ได้ ผู้สาวแจกน้ำ นี่แต่ผู้งามๆ เดี๋ยวพา ยังบ่ทันได้เพลเนาะพี่น้อง จักโมงเลย ฮอดสิบเอ็ดโมงแล้ว
เก้าโมงสิบโมง
เออ แสดงว่าเฮามาไวเติบอยู่ บรรยากาศในงานพี่น้อง คนหลวงคนหลาย ก็คงบ่อยากโฟกัสนะ เว้าอยู่เจ้าหักบ่ได้ยินเฮ้ย เจ้าภาพไง มาพี่ คืองามแท้ ผ้าขาวเนาะ อ่าผ้าขาวลายผ้าแท้ สองสี่หกแปด เกือบเป็นสิบกว่าผ้า โอ้ทุกคนนั่งกินข้าวปุ้น
ปุ้นแก้วนี่มันเปื้อนนะ
สำบายดีพี่น้องสำบายดีทุกๆคนเนาะพี่น้อง เรามาเบิ่งบรรยากาศในงาน
กำลังกินแตงกินของหวาน
นี่ของหวานเนาะ แจงผ้าขาวถวายพระสงฆ์ ซึ่งพาเขาของเฮากับมีหลายอย่าง มีทั้งสมทั้งหวานนะพี่น้อง ปลาบ่แกงอ้อมขี้เหล็กก็มี คนหลายๆพี่น้อง เป็นอะไรแซ่บอยู่บ่ เออแล้วว่ะ <laughs> นี่แม่พุ่นอยู่พุ่นแล้วเห็ดหยังซอยเขา
แซ่บแซ่บแล้ว แซ่บขนาดน้ำกระปุ่นกะ
ไผนี่หน่อยๆนี่แม่บ่มาบ่ แม่ลอยบ่มาครับสาวหมิว
นั่นนั่นแหละ
นี่ก็ได้เนาะ
อ่า
สิใส่เป็นแล้วมัน
จะป้าก็จะได้ตัวก็เอา ก็จะได้แล้วก็ข้านไปจะกลับมาขายที่นี่สองสาม
ถึงแล้วพี่น้อง ทำบุญให้เพิ่นเลยบ่
เออให้แม่เนาะอ๋ออยู่ดีไม่แห้งถูกทุกคน หลานจากลูก
สาธุ ทานนะพี่น้อง เอาน้ำแดงนี่ลูก น้ำแดง เอาน้ำแดง กันไหม เอาน้ำแดงให้แน่จ่องหนึ่ง น้ำแข็งเบิด แผนกแจกน้ำ มือกล่องก็สิบ่อยากนิ่งปานใดเด้อพี่น้อง
ก่อนหมดเดี๋ยวมาเอาใหม่
ไป ผ้าขาวลายอีหลีเนาะ เทนแล้วก็สิได้กลับแล้วพี่น้อง ถวายผ้าขาว แกงหน่อไม้กับแกงขี้เหล็กบ่
อืมไข่มดแดง
กับไข่มดแดง ปลาอาหารบ้านเฮาพี่น้อง หอมเลย ไม่สด จะกินอันนี้แล้วนั่นแม่นแผนกตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง แจกโรงทาน ปลา คุณอาเพิ่นเอามาแล้วได้อ
แบบได้ตำแบบได้ตำรู้แล้ว
ตามเองเลย
ตำใจยังสิใจยังกันยังต่ำกันรู้แล้ว ถ้าจะกินเท่ากับบ่ได้
อันผูกอันนั้นน่ะนะผูกไม้ใส่ถุงยาง อยากกินน้ำเย็นเด้พี่น้องเอ้ยขอตัวไปกินน้ำเย็นก่อน เอาให้แน่กว่า อัน เอาน้ำแดงให้เฮาแน่
เดี๋ยวเอา น้ำแดงบ่ เอา เจ้าเอาไปที่เล่ ร้อนไปละอันก็ยังมาเอาเก้า
บรรยากาศในงานพี่น้อง พวกกับแม่อยู่ข้างหลัง
เอาน้ำแดง เอาน้ำสม
เอาน้ำแดง
เอาเย็นนี้ก็แน่น
<laughs>